A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมวันนี้มาเจอกันในเกม Tower of Fantasy กันอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคการหาคริสตัลดำหรือว่า Dark Crystal นะครับจบในคลิปนี้แน่นอนนะครับผมจะรวมทุกช่องทางการหาไว้ในคลิปนี้เลย เพื่อนๆสามารถไปทำตามกันได้เลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยสำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกม Tower of Fantasy ในราคาถูกนะครับผมแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% นะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าทักเพจไปได้เลยนะครับเพื่อนๆฝากไว้ด้วยนะครับทีนี้เราจะมาดูกันนะครับผมว่าวิธีการหาคริสตัลดำเนี่ยมีวิธีไหนบ้างนะครับมากันที่วิธีแรกกันเลยนะครับวิธีแรกเนี่ยคือการสำรวจโลกเลยนะการสำรวจโลกเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันเวลาเราเนี่ยไปตามจุดต่างๆนะครับผมมันก็มีกล่องอะไรให้เราเก็บเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างเช่นจุดนี้เนี่ยก็จะมีเห็นไหมให้เราเก็บลูกกลมๆนี้เลยนะครับผมเป็น pot เนาะ สามารถกดได้เลยนะครับเป็นกล่องเสบียงเนาะตรงนี้ก็จะแจก Dark Crystal เช่นกันนะครับได้ Dark Crystal มา50นะครับตรงนี้แล้วแต่จุดนะว่าจะได้เยอะได้น้อยเนี่ยการสำรวจเนี่ยเป็นวิธีแรกที่เพื่อนๆต้องทำเลยเนาะแต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับวิธีนี้ ให้เพื่อนๆกด ESC มาเลยนะครับแล้วก็มาตรงคำว่า Terminal ตรงนี้นะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะมีภารกิจให้เราทำมากมายเลยนะครับอย่างแรกนะครับให้มาตรงที่เนื้อเรื่องตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าภาษาอังกฤษก็คือ story เนาะตรงนี้เนี่ยมันจะให้เราตามเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนื้อเรื่องตอนในช่วงแรกนะครับผมสำเร็จไป 85% เห็นไหมมันก็จะมีกล่องนะครับที่เราเปิดได้เริ่มต้นตั้งแต่ 10% นะครับเห็นไหมจะได้คริสตัลดำ50 ก้อนนะฮะแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็น 50% จะได้คริสตัลดำ50 ก้อนเหมือนกันนะครับ 80% จะได้อีก 50 ก้อนครับสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ 100% จะได้อีก 50 ก้อนครับนอกจากนั้นก็ยังมีนิวเคลียสทองด้วยนะแล้วก็คริสตัลออมเนียนตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับมาไล่ทำกันได้เนาะอย่างถัดไปเนี่ยจะเป็นการทำความสำเร็จหรือว่าการทำ achievement นะครับตรงนี้เลยนะครับคลิกมาตรงหัวข้อ achievement ตรงนี้ได้เลยความสำเร็จได้เลยเนาะมันจะมีภารกิจให้เราทำมากมายอีกเช่นกันนะฮะเก็บเห็ด100 ชิ้นจะได้10 ก้อนนะครับผมนี่เก็บบรอกโคลี25 ชิ้นเก็บบรอกโคลี50 ชิ้นจะได้อีก 5 ก้อนนะครับ100 ชิ้นได้อีก 10 ก้อนเห็นไหมครับ จะมีภารกิจพวกนี้มาไล่ทำได้เหมือนกันนะเพราะว่ารวมๆแล้วเนี่ยมันจะได้ค่อนข้างเยอะนะครับคริสตัลดำที่ได้จากการทำ achievement ตรงนี้เนาะรวมถึง achievement พวกการต่อสู้พวกนี้เนาะก็จะได้เช่นกันนะครับพวกกำจัด monster ต่างๆนะครับพวกนี้ก็ได้เช่นกัน กดรับได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมกำจัดยูดาสเห็นไหมตำแหน่งก็บอกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอยู่ตรงไหน เราก็ไปล่ากันได้เลยเนาะพวกนี้จะได้ achievement เช่นเดียวกันนะครับ ตรง achievement นอกจากคริสตัลดำเนี่ยเราจะมีรางวัลเป็นเห็ดทรงพลัง ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ เมื่อครบ 1,000 เนี่ยจะได้เห็ดมานะ แต่หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึงนะว่าจะได้อะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ ตรงนี้ได้นิวเคลียสทองด้วยแล้วก็ได้สุ่มชิปด้วยนะครับถัดไปนะครับผมมาตรงที่รวมตำนานตรงนี้เลยเนาะในชิ้นส่วนนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นคล้ายๆเป็นจุดเช็คอินจุด checkpoint อะไรประมาณนั้นเนาะตรงนี้เนี่ยมันจะคล้ายเป็นจุดชมวิวอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งเวลาเราไปสำรวจสถานที่นั้นแล้วเนี่ยมันจะได้รางวัลเป็นคริสตัลดำเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เนาะอย่างเช่นผมสำรวจไอ้ตรงลูมิน่ามาแล้วเนาะเหมืองคลาวนะครับแล้วก็ไปสำรวจตรงลูมิน่ามากดรับได้เลยนะครับก็จะได้มาอีกนะครับตรงนี้แนะนำให้ทำทุก map เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ได้นะก็มาเลือกนะครับว่าตรงไหนเรายังทำไม่ครบบ้างเหมือนตรงเบนเจสตรงนี้เนี่ยผมทำเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับเห็นไหมก็จะรับได้อย่างละ20 20 5 อันก็100 100กว่า 120 เลยนะ อย่างถัดไปครับเพื่อนๆออกมาตรงที่ใน map นะครับเพื่อนๆเนาะใน map เนี่ยมันจะมีเห็นไหมครับผมเวลาเราสำรวจไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีคะแนนการสำรวจพื้นที่ด้วยใช่ไหมครับขั้นแรกเนี่ยจะได้ที่ 265 คะแนนตรงเบนเจสเช่นเดียวกันครับ500 คะแนนได้คริสตัลดำตรงนี้เช่นเดียวกันครับ415 แล้วแต่ map ไม่เท่ากันนะแต่ว่าจะได้ค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้นะ ถ้าสำรวจคราวเสร็จไป 480 แต้มเนี่ยเราจะได้อีก 300 นะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถหาจากคริสตัลดำมาด้วยเนาะอย่างถัดไปเนี่ยเพื่อนๆเข้ามาตรงที่เป็นกล่องของขวัญด้านบนขวาเลยนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็มาตรงคำว่ารางวัลนะครับผมตรงนี้จะมีฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างแรกเลยที่เราจะได้คริสตัลดำคือการเช็คอินรายวันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันจะแจกแล้วแต่วันนะว่าจะแจกวันไหนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมจะแจกอีกทีวันที่ 5 นะครับอาจจะได้อีก 20 ก้อนนะฮะ ถัดไปเนี่ยจะเป็นแพ็คเลเวลนะครับ ตรงนี้ยิ่งเวลาเราอัพเลเวลสูงเนี่ยก็จะได้คริสตัลดำด้วย จะได้ทุกๆ5เลเวลนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเก็บไปถึงเลเวล40 ก็จะได้อีก 100คริสตัลดำนะครับ15 อีก 100 เห็นไหมยาวจนไปถึงเลเวล80 หมายความว่าตอนนี้เซิร์ฟเราน่าจะตันที่เลเวล80 นะครับ ถัดไปเนี่ยจะเป็น Battle Pass นะครับตรงนี้ Battle Pass ตรงนี้ก็จะได้คริสตัลดำเช่นกันนะฮะ ได้ทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมเลยนะครับ สายฟรีจะได้แค่ช่องข้างบนนะครับผมเห็นไหมเลเวล30 เนี่ยก็จะได้ 40 คริสตัลดำ แต่ว่าสายเติมที่เติม Battle Pass เนี่ยเราจะได้ช่องข้างล่างด้วย ก็จะมีคริสตัลดำแจกด้วยเช่นกันครับผม วิธีการเปิดช่องด้านล่างก็คือซื้อบัตรพาสขั้นสูงครับ ตรงนี้จะมี 2 ราคานะครับ บัตรแรกทางซ้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะ ทางซ้ายจะปลดล็อกแค่ข้างล่างอย่างเดียวนะครับข้างล่างเราสามารถรับรางวัลข้างล่างด้วย ได้เลยนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยได้รับรางวัลพวกนี้เลยนะครับ จะเป็น Relic SSR แบบเลือกได้เลยเนาะ แล้วก็มีชุด มีของพวก Limited แล้วก็มีพวกนิวเคลียสสีแดงด้วยนะครับตรงนี้นะ แล้วอีกอย่างนึงที่น่าสนใจคือมันผ่านเลเวล30 ทันทีเลยครับตรงนี้น่าสนใจนะ ถ้าให้ผมแนะนำผมก็คิดว่าควรจะเติมแพ็คทางขวานี่แหละครับเนาะ แล้วเราจะเพิ่มเลเวลยังไงล่ะ นอกจากการซื้อนะครับ เราสามารถทำ quest รายสัปดาห์เพื่อเพิ่มเลเวลของ Battle Pass ได้ครับผมตรงนี้นะ สามารถทำแค่ quest รายสัปดาห์ก็เพิ่มได้แล้วนะฮะ หรือเราสามารถซื้อด้วยคริสตัลสีดำนะครับในการเพิ่มเลเวลเห็นไหม ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับช่องทางถัดไปในการหาคริสตัลดำก็กดตรงนี้เลยนะครับติดตามเราตรงนี้ก็เขาจะให้เราไปติดตามทาง Facebook นะครับผมแล้วก็ Discord ของ Tower of Fantasy นะครับสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการใส่กรอกโค้ดนะครับการกรอกโค้ดเนี่ยเราจำเป็นต้องมีโค้ดก่อนนะบางครั้งโค้ดก็แจกทางหน้า Facebook นะครับผมใน Discord อะไรอย่างเงี้ยเนาะใน Official Facebook Official อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะเผื่อมีโค้ดใหม่ๆเนี่ยเราจะได้มากดใส่โค้ดกันเพื่อแลกของรางวัลกันนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าไอ้ Dark Crystal เนี่ยผมแนะนำให้ใช้กับนิวเคลียสสีแดงเท่านั้นนะเพราะว่านิวเคลียสทองเนี่ยเราจะหาได้ง่ายภายในเกมส่วนนิวเคลียสสีแดงเนี่ยจะหายากมากๆเลยนะครับผมแนะนำเลยนะครับยิ่งเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยควรจะใช้เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นคือนิวเคลียสแดงเท่านั้นนะครับเป็นสายเติมหรือว่าค่อนข้างเติมเยอะหน่อยเนี่ยแนะนำให้มาซื้อพลังงานตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะการที่เพื่อนๆซื้อพลังงานตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยไปได้ไวกว่าคนอื่นนะครับเพราะว่าพลังงานตรงนี้มันจะมีอย่างจำกัดนะครับต่อวันใช่ไหมล่ะ มันจะรีต่อวันให้เราเนาะแล้วการที่เราใช้ Dark Crystal ซื้อเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ของเนี่ยเยอะกว่าคนอื่นนะครับชิ้นแรกสตาร์ทที่50นะครับถัดไปเนี่ย100แล้วก็ชิ้นที่3ที่4เนี่ยจะชิ้นละ200คริสตัลนะครับตรงนี้ใครไหวกี่ชิ้นก็ซื้อได้เลยนะครับส่วนผมเนี่ยซื้อแค่2ชิ้นเนาะยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปรวมช่องทางการหาคริสตัลดำหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยเนาะ หรือใครมีช่องทางที่หาได้นอกเหนือจากนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าหรือว่าใน stream นะครับช่วงนี้ผม stream ทุกวันนะครับเพื่อนๆนะประมาณช่วงเที่ยงนะครับ 11 โมงถึงเที่ยงแล้วก็ stream ยาวจนถึงแบบช่วงเย็นๆเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ